เอาละครับ เราเดินทางมาถึงสายที่น่าสนใจมากๆ ในค่ำคืนนี้ครับ สายนี้ติดต่อเข้ามาจากทางอีเมล แล้วทีมงานเราก็โทรกลับไปพูดคุยสกรีนเรื่องราว แล้วบอกว่า หูยพี่ต๋อง เรื่องนี้บรรยากาศมันได้มาก เป็นเรื่องราวจากแดนประดิบประเทศญี่ปุ่นครับ สวัสดีครับ ครูต้องตา
สวัสดีค่ะพี่ต๋อง สวัสดีชาว The Dark Radio ทุกคนค่ะ
ครับผม ครูต้องตาตอนนี้โทรมาจากที่ไหนครับ สัญญาณชัดเจนดีไหมครับ
ตอนนี้อยู่กรุงเทพค่ะพี่ต๋อง สัญญาณชัดเจนดีค่ะ ตื่นเต้นนิดหน่อยค่ะ ไม่เคยโทรเล่ารายการผีเลย นี่เป็นครั้งแรก
ไม่ต้องตื่นเต้นครับครูสบายๆ เหมือนเล่าให้น้องให้นุ่งฟัง เห็นหัวข้อเรื่องที่ส่งมาทีมงานบอกว่าเป็นเหตุการณ์ตอนที่ครูไปเรียนต่อที่ญี่ปุ่น แล้วไปเจอบ้านพักราคาถูกที่มีกฎแปลกๆ ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะพี่ คือเรื่องนี้มันเกิดขึ้นเมื่อประมาณ สี่ ปีก่อนค่ะ ตอนนั้นหนูได้ทุนไปเรียนต่อปริญญาโทที่จังหวัดไซตามะประเทศญี่ปุ่นค่ะ คือต้องเกริ่นก่อนว่าปกติเด็กนักเรียนไทยจะชอบอยู่หอพักนักเรียนเพราะมันสะดวก แต่ตอนนั้นหนูอยากประหยัดงบ แล้วก็อยากได้ feel แบบญี่ปุ่นจริงๆ เลยลองหาบ้านเช่าข้างนอกดู
อ๋อ คืออยากได้บรรยากาศแบบ local
ใช่ค่ะ จนหนูไปเจอประกาศในเว็บหาบ้านอันหนึ่ง มันเป็นบ้านชั้นเดียวหลังเล็กๆ สไตล์ญี่ปุ่นเก่าๆ ที่เขาเรียกว่าโคมินกะค่ะพี่ แต่อยู่ค่อนข้างห่างจากสถานีรถไฟพอสมควร ราคาถูกมากจนน่าตกใจคือเดือนละ สองหมื่น เยน ประมาณ ห้าพัน บาท ซึ่งราคานี้ในไซตามะแทบจะหาไม่ได้เลยค่ะ
โห ถูกมากนะ ปกติน่าจะแพงกว่านี้หลายเท่า แล้วสภาพบ้านเป็นยังไงครับ เก่ามากไหม
เก่าค่ะที่ต๋อง วันที่ไปดูบ้านบรรยากาศมันเงียบมาก รอบข้างเป็นทุ่งนาแล้วก็มีป่าไผ่อยู่ เจ้าของบ้านเป็นคุณยายแก่ๆคนนึงค่ะ แกชื่อคุณยายโยชิโกะ แกหลังค่อมๆ ใส่ชุดกิโมโนสีทึบๆ เดินออกมาต้อนรับ แกพูดน้อยมาก หน้าตาแกไม่ยิ้มแย้มเลย แกแค่พาเดินดูบ้าน ในบ้านมีกลิ่นอับๆ เหมือนกลิ่นเสื่อทาตามิเก่าๆ ผสมกลิ่นธูปจางๆ
อืม กลิ่นธูปในบ้านคนญี่ปุ่นนี่ ส่วนใหญ่เขาจะมีหิ้งบรรพบุรุษอยู่แล้วหรือเปล่าครับ
ใช่ค่ะพี่ มีหิ้งพระแบบญี่ปุ่นปิดตู้ไว้อยู่มุมห้อง แต่ประเด็นคือพอตกลงจะเช่า คุณยายแกยื่นกุญแจให้ แล้วแกก็มองหน้าหนูด้วยสายตาที่ หนูอธิบายไม่ถูกมันดูว่างเปล่าและน่ากลัว แกพูดภาษาญี่ปุ่นเสียงแหบๆบอกว่า อยู่ที่นี่ได้นะ ราคาถูก แต่มีกฎอยู่สามข้อที่ต้องทำตามอย่างเคร่งครัด ถ้าทำได้ก็จะอยู่ได้อย่างสบาย
เอาแล้วกฎสามข้อ แกบอกไหมครับว่ากฎมีอะไรบ้าง
บอกค่ะ กฎข้อที่หนึ่ง แกบอกว่าหลังเที่ยงคืน ถ้าได้ยินเสียงเคาะหรือเสียงลากของมาจากบนฝ้าเพดาน ห้ามแหงนหน้าขึ้นไปมองเด็ดขาด ให้ก้มหน้ามองพื้นเข้าไว้
หุย เปิดมาข้อแรกก็หลอนแล้ว เหมือนเขารู้อยู่แล้วว่ามีอะไรอยู่ข้างบน แล้วข้อสองล่ะครับ
ข้อ สอง ค่ะ ในห้องนอนจะมีตู้เก็บฟูกหรือโอชิอิเละอยู่ตู้หนึ่ง ห้ามเปิดตู้นั้นหลังพระอาทิตย์ตกดิน และไม่ว่าจะได้ยินเสียงอะไรจากในตู้ ห้ามขานรับหรือส่งเสียงตอบโต้
ตู้เก็บฟูก นึกถึงโดราเอมอนเลย แต่นี่เวอร์ชั่นสยอง แล้วข้อสุดท้ายครับ
ข้อ สาม ข้อนี้แกกำชับเสียงแข็งเลยค่ะ แกบอกว่าถ้าตื่นมาตอนดึกแล้วเห็นตุ๊กตาญี่ปุ่นหรืออิชิมัตสึดอลที่ตั้งอยู่หน้าห้องน้ำ เปลี่ยนท่าทางหรือหันหน้าเปลี่ยนทิศ ให้รีบออกจากบ้านทันที ห้ามหันหลังกลับมามองจนกว่าจะเช้า
โอ้โห ครูต้องตา ฟังกฎแล้วเป็นพี่ พี่ไม่เช่านะ มันชัดเจนมากว่าบ้านนี้มีของแน่ ๆ แล้วครูเช่าไหมครับ
เช่าค่ะพี่ <laughs> คือตอนนั้นหนูงกค่ะ แล้วก็คิดว่าคุณยายแกคงเป็นคนแก่ขี้หลงขี้ลืม หรือมีความเชื่อโบราณโบราณเฉยๆ หนูเลยย้ายเข้าไปอยู่ค่ะ
ดุลครับ
คืนแรก หนูจัดของเสร็จก็นอน บรรยากาศมันวังเวงมากค่ะพี่ต๋อง เสียงลมพัดกอไผ่ข้างบ้านดังเอียดอาร์ตตลอดเวลา คืนนั้นหนูนอนไม่ค่อยหลับ จนกระทั่งประมาณตีสอง เวลาอุชิมิสึอุชิโดกิตามความเชื่อญี่ปุ่น หนูได้ยินเสียงค่ะพี่
เสียงอะไรครับ
เสียง ครืด ครืด เหมือนมีอะไรหนักๆ ลากถูไปมาอยู่บนฝ้าเพดาน ตรงตำแหน่งที่หนูนอนพอดีเป๊ะเลยค่ะ เสียงมันลากยาวๆ แล้วก็หยุด แล้วก็ลากใหม่ ตอนแรกหนูคิดว่าเป็นหนูหรือตัวทนุกิ แต่เสียงมันหนักเกินกว่าสัตว์เล็กค่ะพี่ มันเหมือนคนคลาน
แล้วครูทำไง นึกถึงกฎข้อแรกไหม
นึกถึงค่ะพี่ ใจหนูเต้นแรงมาก อยากจะมองขึ้นไปดูว่าตัวอะไร แต่นึกถึงคำยายแก่ๆ ห้ามแหงนหน้ามอง หนูเลยรีบเอาผ้าห่มคลุมโปง ก้มหน้ามองแต่พื้นฟูก สักพักเสียงมันเปลี่ยนค่ะพี่ จากเสียงลากกลายเป็นเสียงก๊อก ก๊อก ก๊อก เคาะลงมาตรงฝ้าเหนือหัวหนูเลย เหมือนมันรู้ว่าหนูตื่นอยู่
เฮ้ย มันเคาะหาเราเหรอ
ใช่ค่ะพี่ หนูกลัวมากจนร้องไห้ แต่ไม่กล้าส่งเสียง ผ่านไปสักพักเสียงก็เงียบไป เช้ามาหนูตื่นมาดู ไม่มีรอยรั่ว ไม่มีอะไรเลย หนูก็พยายามคิดในแง่ดีว่าบ้านมันเก่า จนมาถึงคืนที่สามค่ะพี่ต๋อง คืนนี้เจอของจริงที่กฎข้อที่สอง
ตู้เก็บฟูก
ค่ะ คืนนั้นหนูนั่งทำการบ้านอยู่ หันหลังให้ตู้เก็บฟูก จู่ๆหนูได้ยินเสียง ฮือ ฮือ เป็นเสียงผู้หญิงร้องไห้เบาๆ ดังออกมาจากในตู้ค่ะพี่ เสียงมันเศร้ามาก เย็นยะเยือกจับใจ แล้วตู้มันก็เริ่มสั่น กึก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 เหมือนมีคนอยู่ข้างในพยายามจะดิ้นออกมา
โอ้โห แล้วเราเผลอทักไหม
เกือบค่ะพี่ ปากหนูกำลังจะถามว่า ใครคะ แต่หนูฉุกคิดได้ว่า ยายบอกห้ามขานรับ หนูเลยเอามือปิดปากแน่น แล้วสิ่งที่น่ากลัวคือ ประตูเลื่อนตู้เก็บฟูก ฟุซึมะ มันค่อยๆเลื่อนเปิดเองช้าๆค่ะพี่ ครืด เปิดแง้มออกมาประมาณหนึ่งคืบ
เห็นอะไรไหมครับครู
หนูไม่กล้าหันไปมองเต็มตาค่ะ แต่หางตาหนูเห็น ในช่องมืดๆของตู้ มีผมสีดำยาวๆ กองออกมาเต็มพื้นเลยค่ะพี่ แล้วก็มีมือซีดๆ ขาวๆ เกาะอยู่ที่ขอบประตูตู้ เล็บยาวมาก มือกำลังตะกุยพรม แควก แควก เสียงเล็บขูดพื้นดังแสบแก้วหูมากค่ะ
เชี่ย นี่มันเหมือนเรื่องผีญี่ปุ่นพวกออนเรียว วิญญาณอาฆาตเลยนะ แล้วทำไงต่อครับ
หนูหลับตาปี ท่องนะโมตัสสะ สวดมนต์ไทยใส่ผีญี่ปุ่นเลยค่ะ แล้วสักพักเสียงก็เงียบไป พอหนูลืมตาดู ประตูตู้มันปิดสนิทเหมือนเดิม ผมยาวๆหายไปหมด ตอนนั้นหนูเริ่มคิดแล้วว่า บ้านนี้อยู่ไม่ได้แล้วค่ะ
ต้องย้ายแล้วล่ะแบบนี้ แล้วกฎข้อที่สามล่ะครับ
เกิดขึ้นคืนที่เจ็ดพอดีค่ะพี่ต๋อง คืนนั้นหนูตัดสินใจว่าจะย้ายออกพรุ่งนี้เช้า หนูนอนหลับไปแล้ว สะดุ้งตื่นตอนตีสาม เพราะรู้สึกเหมือนมีคนจ้อง หนูมองไปที่หน้าห้องน้ำ ตรงนั้นมีตุ๊กตาญี่ปุ่น อิชิมาสึดอล ที่คุณยายแกตั้งไว้ เป็นตุ๊กตาเด็กผู้หญิงใส่กิโมโน ผมหน้าม้าเต๋อๆ ปกติมันจะหันหน้าไปทางประตูห้องน้ำค่ะ แต่วันนั้น
มันหันมาทางเรา
ใช่ค่ะพี่ มันหันหน้ามามองที่ฟูกนอนหนู แต่ที่สยองกว่านั้นคือ หน้าตามันเปลี่ยนไปค่ะพี่ต๋อง จากหน้าตุ๊กตาเรียบๆ ปากมันฉีกยิ้มกว้างไปถึงใบหู เหมือนคุชิซาเคโอนนะ แล้วตายาวๆของมันกลอกไปมาได้ หนูสบตากับตุ๊กตาตัวนั้น แล้วมันก็ค่อยๆลุกขึ้นยืนค่ะพี่
เฮ้ย ลุกยืนได้ด้วยเหรอ
ได้ค่ะ ขามันเป็นข้อต่อไม้ ขยับกึกกัก แล้วมันก็เริ่มก้าวเดินมาทางหนู ตึก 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 เสียงเท้าเล็กๆ กระทบพื้นไม้ วินาทีนั้นหนูนึกถึงคำสั่งยาย ให้รีบออกจากบ้านทันที หนูไม่สนอะไรแล้วค่ะ คว้าบลักกระเป๋าตังค์จับมือถือ วิ่งพุ่งชนประตูบ้านออกไปเลย ไม่ใส่รองเท้าด้วยซ้ำ
แล้วหันกลับไปมองไหมครับ
ไม่กล้าหันค่ะพี่ แต่วินาทีที่หนูวิ่งพ้นประตูเรื่ยว หนูได้ยินเสียงกรีดร้องไล่หลังมา ไม่ใช่เสียงตุ๊กตานะคะ แต่เป็นเสียงยายโยชิโกะ เจ้าของบ้าน
ฮะ
เสียงยาย แกมาทำไมดึกๆ หรือแกแอบดูเรา
เสียงยายตะโกนไล่หลังมาว่า ทำไมไม่เล่นด้วยกันล่ะ จะรีบไปไหน เสียงแกเปลี่ยนเป็นเสียงผู้ชายผสมเสียงเด็ก แล้วก็หัวเราะ ฮ่าฮ่าฮ่าดังก้องไปทั่วซอย หนูวิ่งไปจนถึงร้านสะดวกซื้อคอนบินิที่เปิด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง นั่งสั่นอยู่ตรงนั้นจนเช้าค่ะ
โอ้โห นี่มันกับดักชัดๆ แล้วสรุปเรื่องราวหลังจากนั้นเป็นยังไงครับ ได้รู้ความจริงไหม
ตอนเช้าหนูพาเพื่อนผู้ชายกับตำรวจไปที่บ้านหลังนั้นเพื่อจะเอาของ พอไปถึง บ้านมันร้างค่ะพี่ต๋อง สภาพเหมือนไม่มีคนอยู่มาสิบปี หญ้ารกท่วม ฝุ่นจับหนาเตอะ เพื่อนบ้านแถวนั้นเดินมาดู เขาบอกว่า หนูเข้าไปอยู่ได้ยังไง บ้านนี้ร้างมานานแล้ว ตั้งแต่ยายเจ้าของบ้านแกผูกคอตายไปห้าปีก่อน
อ้าว แล้วยาโยชิโกะที่เอามากุญแจให้เราวันแรกอะ
นั่นแหละค่ะพี่ เพื่อนบ้านบอกว่า ยายแกเป็นคนเล่นของ พวกออนเมียวจิสายดำ หรือมีความเชื่อเรื่องตุ๊กตาอาถรรพ์ แกเลี้ยงตุ๊กตาตัวนั้นเหมือนลูก วันที่แกตาย แกผูกคอตายหน้าห้องน้ำตรงที่ตุ๊กตาตั้งอยู่ แล้วกฎสามข้อที่แกบอกหนู เพื่อนบ้านบอกว่ามันคือกฎที่แกเคยใช้เลี้ยงตุ๊กตาตัวนั้นตอนแกมีชีวิตอยู่ แกคงอยากหาคนมาอยู่เป็นเพื่อนลูกแก หรือไม่ก็หาตัวตายตัวแทน
โอ้โห ขนลุกเลยครับครู สรุปคือเราคุยกับผี เช่าบ้านกับผี แล้วก็เกือบโดนตุ๊กตาผีเล่นงาน
ใช่ค่ะ ทุกวันนี้หนูกลับมาไทยแล้ว แต่เวลาเห็นตุ๊กตาญี่ปุ่น หรือตู้เก็บของแบบบานเลื่อน หนูจะหลอนมากค่ะ ไม่กล้ามองนาน กลัวมันจะหันมายิ้มให้
โห เรื่องนี้สุดยอดจริง ๆ ครับครู ทั้งมีความเป็นญี่ปุ่นที่หลอนลึกมาก ทั้งบรรยากาศ ทั้งความเชื่อเรื่องตุ๊กตา เรื่องวิญญาณติดที่ ถือว่าครูโชคดีมากที่รอดมาได้ ขอบคุณมากนะครับที่มาแชร์ประสบการณ์สยองให้เราฟังใน The Dark Radio คืนนี้
ขอบคุณค่ะพี่ต๋อง สวัสดีค่ะ